โอ้แผลดีมากๆเลย
แผลดีมากๆเลย ยุบเยอะ
นี่แหละค่ะ โอ้แห้งมากเหมือนไม่เหมือนผ่าตัดมานานแล้วแล้วมันก็แห้งนะคะพ่อ
จ้ะ
ครับ
คุณพ่อเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
จากที่เคยคุยก็คือว่าคุณพ่อเป็นมะเร็งระยะที่สี่ใช่ไหมคะมะเร็งลำไส้ใช่ไหมคะ แล้วเป็นแผลผ่าตัด และทีนี้แผลมันจะรูใหญ่มากพอทานผลิตภัณฑ์ของเราแล้วแผลมันก็แห้งใช่ไหมคะคุณแม่ อ่าและทีนี้ก็ทานมาต่อเนื่อง
ผ่านมาตอนนั้น
ใช่ไหมคะ ก็เลยวันนี้หนูปกติคุณพ่อเป็นเป็นเบาหวานแล้วก็ความดันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
และทีนี้คนที่เป็นเบาหวานความดันเนี่ยส่วนมากแผลที่ที่มีการผ่าเลยอะไรมันจะมันจะจะเป็นเรื้อรังเนาะ มันจะไม่ได้แบบหายง่ายแต่พอทานผลิตภัณฑ์ของเราแล้ว เออรู้สึกว่าแผลมันแห้งแล้วก็หายเร็วขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะและทีนี้หนูขออนุญาตสัมภาษณ์ความรู้สึกของคุณพ่อที่ประทับใจกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็กินมาแล้วก็ ก็กินกินยาหมอด้วยแล้วกินยาไอ้น้ำอันนี้ด้วย มันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ เลยลูกเขาก็สนับสนุนอีก
ใช่ไหมคะ ไปหาคุณหมอคุณหมอว่ายังไงนะคะคุณพ่อ
คุณหมอก็ทานอะไรมาบ้าง บอกถามมาไอ้อะไรก็เรียกน้ำผลไม้
เออ
ซื้อได้ที่ไหนผมบอกว่าผมก็ไม่รู้ลูกเขาซื้อมาให้ นี่แหละ
อืม ทีนี้ทีนี้ถ้าเกิดคุณหมอถามอีกก็บอกว่าซื้อกับผมนี่แหละลูกผมเป็นตัวแทนนะคะทีนี้ได้สบายเลย
หมอเขาชอบหยอกผมอยู่แล้ว
ใช่ไหมคุณพ่อคุยได้เลย เห็นเห็นน้องเปิ้ลว่าก็มีคนมาขอซื้อที่บ้านด้วยใช่ไหมคะ
มี
มีใช่ไหมคะ
เอาไปแล้วอยู่หลังภู
อ๋อเป็นเป็นใครคะเป็นญาติหรือเป็น
ยา
อ๋อแล้วแล้วเขาเป็นอะไรไหมคะเขาป่วยเป็นอะไร
ก็ยังไม่ทันได้เจอกันแต่เขาเอาไปกินเนี่ยนะ
ไม่ได้ลงไปหาเขาเลยว่าจะโทรอยู่
อืม อืม ค่ะ อืมแต่ตัวนี้พอพอครั้งแรกที่ผ่าตัดออกมาคุณพ่อตอนออกมาจากโรงพยาบาลครั้งแรกน่ะเป็นยังไงบ้างคะเจ็บแผลอะไรไหมตอนนี้
แผลไม่ไม่เคยเจ็บ
อ๋อพอมายิ่งทานของเรายิ่งรู้สึกดีขึ้น
ก็ยิ่ง
แห้งแห้งแห้ง
มันก็แห้งมันก็แห้ง
แห้งเลยใช่ไหมคะแปลกมาก
แห้งขึ้นแห้งขึ้น
เอ่ออันนี้วันนี้หนูขออนุญาตดูแผล เปิดแผลให้ท่านผู้ชมดูได้ไหมคะคุณพ่อ
ได้ค่ะ
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหมตรงนั้นนะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตเลื่อนกล้องนิดนึง
ไม่เป็นไร
โอ้แผลดีมากๆเลย
แผลดีมากๆเลย ยุบเยอะ
นี่แหละค่ะ โอ้แห้งมากเหมือนไม่เหมือนผ่าตัดมานานแล้วแล้วมันก็แห้งนะคะพ่อ
จ้ะ
ครับ
คุณพ่อเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
กินยามันแห้งลงแห้งลง
ก็เหมือนกับว่าตอนนี้ก็คือคุณพ่อเมื่อวานนี้ได้ทราบว่าคุณพ่อไปคีโมมาใช่ไหมคะ
ไป
ไปคีโมแล้วตอนคีโมออกมาแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ผมก็เฉย
เหรอคะไม่ไม่เหนื่อยไม่อะไรเหรอพ่อ
ๆไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแล้ว
ไม่เหนื่อยแกไม่เหนื่อยแล้วตั้งแต่
อ๋อ เหรอคะ
ออกจากโรงพยาบาลมามากินยาแกก็เดินเหิน
เหรอคะ
แต่ก่อนมัน้หมอให้ไอ้สี่ขานะใช่ไหม
โอ ใช่ไหมค่ะ
ไม่กี่วันแกก็
อืม
เอาไม้เนี่ยไม้เท้านี่แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ผมก็เดิน ไม่ต้องใช้ไม้ก็ได้
บางทีก็ไม่เอา
อ๋อ
แกไม่เคยหน้าตาแกไม่เคยนะนะพอ
สดใสนะอ๋อ
สดใสตลอดแบบนี้แหละ
อืม โอ้โชคดีกำลังใจดีด้วยนะคะ
นั่นแหละ
แล้วยิ่งทานของเรามันยิ่งแบบฟื้นเร็วเนาะเหมือนฟื้นเร็วใช่ไหมพ่อ
ก็คงจะ คงจะถูกอ่ะนะ
อ๋อจะถูกกันโอ้
คงจะถูก
คงจะทานยาถูกอยู่
ก็บอกว่าบอกพี่น้องทางหลังครูบอกว่าทานยานี้แหละ
อืม
มันก็มันก็ดีดีดีมาเรื่อยๆก็บอกวันนี้เลยบอกเขานะ
อืมค่ะ
ก็บอกเขาอยู่คุยให้เขาฟังอยู่ มีเงินน่ะ
ถึงได้กิน
มันเห็นมาเยอะแล้ว
อืม
เอาแบงค์พัน ใส่ปากใส่กระเป๋าเป็นละร้อยเวลาเอาขึ้นหีบเอาขึ้นเมน
ไม่ได้ อืม อืม
วิ่งขึ้นก่อนคนอื่น ไปดึงออกมานะ
เออเออเออ
เนี่ย เอาไปได้ปะ
ใช่เงินทองเอาไปไม่ได้แต่สุขภาพ
เอาไปไม่ได้มาตัวเปล่าก็ไปมือเปล่า
ค่ะ
เขาบอกเขานะ
อืม
แต่มึงจะตายก็ตายทั้งทีเนี่ย มึงก็พยายามพยายามรอความตายก่อน
อืม
อะไรที่มันหากินได้ก็
ไม่ต้องไปเสียดายมันเนาะตอนนี้
ไม่ต้องไปเสียดาย